จิ้งจอก ตั้งแต่สมัยโบราณมันถูกเรียกว่าจิ้งจอกที่ได้รับการฝึกตนให้เป็นอมตะ จิ้งจอกที่กลายร่างเป็นมนุษย์และยังมีหน้าตาอันสะสวยอีกด้วย สุนัขจิ้งจอกมีทั้งเสน่ห์มารยา ผู้ชายทุกคนที่ได้พบเจอจะต้องตกหลุมรักเธอเข้าทันที ทุกวันนี้คำว่าจิ้งจอกได้กลายเป็นความหมายที่เสื่อมเสียซึ่งหมายถึง ผู้หญิงที่เลวทรามเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนอื่นโดยเฉพาะ แต่ ทำไม ฉันชอบเธอมาตั้งหลายปีแล้ว ฉันเต็มใจจะปกป้องเธอเหมือนหยก ฉันยินดีที่จะเป็นสามีที่ดีให้เธอ แล้วคุณล่ะ เธอมาหาฉันมีอะไรหรอ มองอะไรไม่ทราบ ยัยหน้าบาด รีบ ๆ ไสหัวไปซะ ฉันมันก็เป็นได้แค่จิ้งจอกตัวนึงเท่านั้น จริง ๆ แล้วฉันก็เป็นได้แค่สุนัขจิ้งจอกตัวนึงเท่านั้น นั่นมันสุนัขจิ้งจอกไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมีสุนัขจิ้งจอกอยู่บนถนนกัน มันเป็นสุนัขจิ้งจอกจริง ๆ ด้วย มีใครกันที่อยากจะมีความสัมพันธ์กับสุนัขจิ้งจอก เห็นได้ชัดว่าฉันก็เป็นได้แค่สุนัขจิ้งจอกธรรมดาตัวนึงเท่านั้น แม้แต่คนรักก็ยังรักษาเอาไว้ไม่ได้ ฉันก็แค่สุนัขจิ้งจอก แล้วจะมีใครอยากจะรับฉันไปเลี้ยงบ้างมั้ยนะ เฮ้ย ลืมไปเถอะฉันมันก็ไม่ใช่ผู้ชายซักหน่อย เอ๊ะ ตกใจหมดเลย นึกว่าเป็นอะไรก็แค่หมาตัวนึงเอง อุ๊ย ฉันลืมไปเลยตอนนี้ฉันเป็นสุนัขจิ้งจอกอยู่นี่นา อ๊าก ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เป็นไรมั้ยเจ้าตัวเล็ก จิ้งจอกเงินหายาก ตัวนี้ต้องหลุดออกมาจากสวนสัตว์แน่ ๆ เลยครับ ขอฉันดูหน่อยสิว่าเป็นตัวเมียหรือตัวผู้กัน โอ๊ย มันเจ็บนะ อย่าจับ มันเป็นของฉัน โม่ซิน นายเป็นคนรักความสะอาดไม่ใช่หรอ ทำไมถึงต้องเอาสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นไปด้วยล่ะ ไร้สาระ รอฉันด้วย เกิดอะไรขึ้น นี่เรากำลังถูกลักพาตัวงั้นหรอ ไม่จริง ฉันไม่อยากไปเป็นสัตว์เลี้ยงให้ใครนะ ทำไมคืนนี้ฉันถึงได้โชคร้ายแบบนี้กัน สถานการณ์ในตอนนี้มันคืออะไรกัน รออยู่ตรงนี้นะ ฉันจะไปอาบน้ำก่อน แล้วฉันจะกลับมาหา นายจะไม่ปล่อยสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ไปจริง ๆ ใช่ไหม นี่มันอะไรกัน ทำไมเขาถึงได้ปฏิบัติกับเราแบบนี้กัน มนุษย์และสัตว์อสูรมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ ไม่ ไม่ อันตรายเกินไปที่จะอยู่ใกล้คนนี้ ฉันต้องหนี จิ้งจอกตัวนี้ทั้งอบอุ่นและอ่อนนุ่ม มันต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันเริ่มชอบสุนัขจิ้งจอกตัวนี้เข้าแล้วสิ อุ๊บ ฉันทำอะไรลงไปอีกแล้วล่ะเนี่ย นี่มันอะไรน่ะ ไม่ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันรู้สึกเหมือนมีลมพัดโชยมาเลยล่ะ แล้วรู้สึกสบายมากและจิตใจสดชื่นขึ้นมากเลย นายท่าน สุนัขจิ้งจอกของฉันไม่ได้หนีไปใช่ไหม จิ้งจอกตัวนั้นให้อยู่ในห้องตามที่สั่งแล้วครับ เธอหนีออกมาไม่ได้หรอกครับ เอ๊ะ เขากลับมาแล้ว ฉัน ฉันควรทำอย่างไรดี นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฮ่า ไม่ได้ใช้ร่างจิ้งจอกนานแล้วรู้สึกเหนื่อยขึ้นมากกว่าเดิมเลย แปลกจัง ผมก็ปิดประตูสนิทแล้วทำไมถึงหายไปได้กัน จิ้งจอกตัวนั้นก็มาขโมยสมบัติชิ้นเดียวของแม่ฉันไป อะ ของคุณนายอย่างนั้นเหรอครับ เจอกันใหม่คราวหน้า ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหนีไปแน่ ไม่นะ จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ ในถิ่นทุรกันดารแบบนี้ต้องโทรเรียกพี่ชายให้มารับแล้ว หลินซวน ทำไมเธอจะไม่แต่งงานกับเหอหลานหมิงแล้วล่ะ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กลางดึกได้ พี่อย่าพูดถึงผู้ชายคนนั้นได้ไหม หลินซวน น้องโอเคไหม เธอร้องไห้ทำไม